สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ เวทีหอคอยและความพยายามกันอีกแล้วไป ไม่รอเสียเวลาเข้าไปเลยเอากด ถ้าเราสอนวิธีเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า แบบเหนื่อยใจ
ก็บอกแล้วไง
นี่เราแอบเล่นมานิดหน่อยนะทุกคนก็จะไม่ได้เป็นเหมือนเดิม ที่ เธอช่วยกอดเอาไว้ อ่อนโยน กอดเอาไว้ไม่ไปเลย กอดเอาไว้จนขาดใจ เธอ เธอ กอดเอาไว้ไม่ไป เลย กอดเอาไว้ จนขาดใจ
บอกชื่อคนในวงการที่เขาเคยจีบและคุณเคยคบ ข้าวเย็นกับเจ้านายพรุ่งนี้ทั้งวัน เมื่อไรของหลานชายไม่ได้กินกันเรื่อยไปอย่างที่ เราไม่ได้กินทุกวันเฮ้ยลองลองลองให้เขาซ้อมจะได้แบบเป็นลูกทุ่งนิดนึงช่วงเราไม่ได้กินทุกวันเราไม่ได้กินทุกวันเอ้า กินข้าวเย็น
มันจะใช้ชีวิตลำบากเพราะว่า เวลาเดินก็จะปวด เวลาลงขาขาก็จะชา เวลานอน
ไม่ได้อะทุกคน พยายามแล้วนะเนี่ย
พี่ก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ใช่
ใช่ ได้เธอ
พี่ดูออกไหมคะว่าหนูไม่ใช่ผู้หญิง
เธอเธอ ที่ ให้เธอกอดเอาไว้ยังอ่อนโยนกอดเอาไว้ไม่ไป ไหน กอดเอาไว้จนขาดใจ อืม อืม จะไม่ใช่ฉันได้อะไรก็ได้ได้ก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ช่วยกอดเอาไว้ยังอ่อนโยน กอดเอาไว้ไม่ไป ไหน กอดเอา ไว้จนขาดใจ เอาไว้ไม่ไปไหน ไว้จนขาดใจ
พิซซ่า
พิซซ่า
โอ้ยแม่แลมันจะสิได้ดิ
กูเดินมาดีๆมองหน้ากูทำไม คนละหมัดเอาไหม กูเดินมาดีๆมองหน้ากูทำไม คนละหมัดเอาไหม
เธอเลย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 เธอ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  แต่เขาบอกว่าให้เรารอเราอยากใช้ค่าเฉลี่ยทุกคนแบบว่า ตรง นั้นมันทำไม่ได้จริง
Maybe it looks a little bit boring. It's extremely delicious.
ๆเราก็ไปกัน
Oh yeah, it's red tilapia grilled and salted cross.
สบายสบายเป้า หมายคือ
Skin is crispy and super salty.
สองพัน สี่ร้อยสองนะคะ
In Thai, it's called pla pao. What we have? Chinese cabbage and also salad leaves. Two types of coriander. Look, wild betel leaves. Oh my god, it smells so good. It has so unique flavor and also rice fermented noodle worry. Kind of I think it's not enough, so I have half
เจอเลย
นอนตรงนี้อยู่นอน
The skin of this fish is too much salty, so I'm gonna remove it, and also I need to remove gills.
ชื่ ก็เอาไว้ยังอ่อนโยน อากาศเอาไว้ไม่ไปไหน
Grilled fish usually stuffed with
กอดเอาไว้ จนขาดใจ
magic and this.
ฉันไม่ อยากจะเอา
Fish is ready and absolutely important part dipping sauce.
เดินมาดีๆมองหน้าทำไม
Nam Jim seafood.
คนละมัดเอาไหมกล้วย
It's supposed to be spicy. And second is Nam Jim Tua dipping sauce from India. Excellent.
เฉียงตันฝ่ายอุซินวานี่อุซินตันนี่ให้เฉียงตันฝ่ายร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พอผู้ใด
Let's
รักเธอเกินใครก็มีแต่เฮงเฮง
juicy this fish every time. If you think why, here is so big plate of cream.
เฮง พันพันปีให้เธอ ได้รักกันสบาย
I'm gonna wrap the pieces of fish inside these leaves.
รัก เธอเกินใครก็มีแต่เฮงเฮงเฮง
It's called miang, miang pao. Coriander leaves and also this Nam Jim seafood, Nam Jim Tua. Ah, rub it.
เดินมาดีๆมองหน้าทำไม คนหมัดเอาไหม
My God, it's spicy.
กล้วยกล้วยกล้วย
Let's make with betel leaf. In just a little bit spicy sauce. Rub like one bite.
ก็ มีที่ฉันทำมัน ดูสามสิบนาที
These leaves.
เรื่องจริงของคนซื้อข้าว เหนื่อยร้อนแต่ไม่เคยท้อ ดูเห็นไหมของจริงมันต้องแบบนี้นี่เห็นไหม ไม่มีรอยนะ ยอด
นี่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ เราทำแบบไม่ลอยนะ เพราะแบบว่าคนมันลืมไง ลืมก็อย่ามาด่า คนละมาชมา ด้วย เดินมาดีๆมองหน้าอีกแล้ว เดี๋ยวตกลังเซเว่น
โอ้โหเป็นไงลายแก่ฮะ เดี๋ยวนี้ไม่จับมงจับมือเลย ใช่สิกูมันเก่าแล้วเนี่ย มึงเป็นยังไงฮะ ไม่จับมือกูเลย กูเก่ามากขนาดนั้นเลยไง ฮะ
ที่บ้านมีหมายางเลยมาลองไอ้นี่ไม่รู้ดีว่ะ
เจอแล้วบุฟเฟ่ที่อิ่มคุ้มจริงค่ะรายอาหารราคาแค่สองพันเก้าทานยาวๆแบบจัดเต็มค่ะนะคะแล้วมีบุฟเฟ่ต์ไอติมสิบสองรสบอกได้เลยค่ะว่า
ตัวละกระบอกแม่น
สุดคิ้วสวัสดีจ้าพอหนุ่มเสือโซมีใครคะเนี่ย
น้องสไปซ์ครับแรปเปอร์ชื่อดัง
อ๋ออ๋อพี่จำได้ที่พี่ลุยไปตอง
ใช่น้องคนนี้แหละที่ไม่มีมาร้านเราที่สาขาสยาม
เขามาทำอะไรเนี่ย มาลองชุดเหรอ
คือเขาอะจะไปออกงานกับพี่แกไปงานเปิดตัวภาพยนตร์เขาก็เลยมาใช้ชุดสูทจากสุดคิ้ว
ใช่แล้วสูทสีดำอ่ะเหมาะกับงาน
เดี๋ยวทำไมก่อน ใส่พวกมึงสิ
โอ้นี่มึงไหวเมียด้วยเหรอพี่ ไม่เถียงเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ เดี๋ยว
พูดปีฮักเมาเหรอ
ครอบครัวจอยนะคะ
ดูให้หน่อยนะคะว่าจี้หยกนี้มีค่าเท่าไหร่
ได้ครับ เตชะไพศาลนี่มันจี้หยกของเศรษฐีหมื่นล้านคุณฮิรันแห่งเตชะกรุ๊ปเนี่ยห้าปีที่ผ่านมานี้คุณฮิรันตามหาจี้หยกชิ้นนี้มาตลอดเลย และตอนนี้มัน ก็ได้ปรากฏขึ้นแล้ว
เท่าแก่คะจี้หยกนี้มีค่าถึงห้าล้านบาทไหมคะ
ห้าล้านบาทเหรอจี้หยกนี่มีค่ามหาศาล ผมต้องติดต่อคุณฮิรัน รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์
ได้ค่ะ
ฮัลโหลคุณฮิรันครับ ท่านประธาน
ยังหาเธอไม่เจอ
ยังครับ
พี่ ห้าปีก่อนพี่ถูกคู่แข่งลอบทำร้าย เครื่องบินตก พี่เร่ร่อนอยู่ข้างนอกหลายวัน ใครๆก็เข้าใจว่าพี่เป็นขอทาน แล้วผู้หญิงใจกล้าคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น พอพวกเราตามหาพี่เจอ พี่ถูกเธอ แกกล้าแต่ต้องพี่ฉันเหรอ พี่
ท่านท่านฮิรัน ผมเองที่ไปดูตามหาตาเรือไปล่วงเกินท่านเนี่ยผมสมควรตายผมสมควรตายผมสมควรตาย
ตามหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ ครับ พี่ หลายปีมานี้พี่เก็บตัวไม่ยุ่งกับใคร ไม่นึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้ตัวพี่ไป รอผมตามหาจนเจอ ผมจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ
ผมแกกล้าแตะต้องเหรอ
ไม่กล้าครับ ดูเหมือนพี่ชายผมที่ไร้เดียงสาจะถูกพิชิตในคืนเดียว
พอผมตื่นขึ้นมาเธอก็ไปแล้ว ตามหาเธอมาห้าปีเต็ม เธออยู่ที่ไหนกันนะ
ฮัลโหล
เริ่มไม่ไหวแล้วตรงนี้
ท่านประธาน เจ้าของโรงรับจำนำเพิ่งโทรมา บอกว่ามีคนนำจี้หยกมาจากตระกูลเตชะไพศาลมาขายครับ
เธอปรากฏตัวแล้ว เตรียมรถทันที
อะครับ
เท่าแก่คะจี้หยกนี้มีค่าเท่าไหร่กันแน่คะ
รอผมสักครู่นะครับ ผมรับรองว่าจะให้ราคาดีแน่นอน
วลิศลาเหรอเธอมาทำอะไรที่นี่ วลิศลาห้าปีก่อนเธอไปเล่นกับขอทาน นี่คงเป็นลูกของเธอกับขอทานคนนั้นสินะ
วิราชนา ถ้าไม่ใช่เพราะเธอยุให้พ่อวางยาฉัน ให้ฉันแต่งงานกับประธานสมปองที่อายุห้าสิบมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
โถถ้าประธานสมปองนะอย่างน้อยก็ไม่ถึงประธานนะ แต่เธอดันไม่เอาเอง คุณป้าใจร้าย อย่ารังแกแม่ผมนะ เด็กน้อย แกรู้ไหมว่าพ่อของแกน่ะเป็นขอทานแหละ ทุกคนมาดูนี่เร็ว เด็กคนนี้น่ะมีพ่อเป็นขอทานล่ะ <laughs> มาดูสิมาดูเร็วไอ้ลูกขอทาน
เท่าแก่คะจี้หยกนี้ฉันไม่ขายแล้วค่ะ ต่อให้เป็นขอทาน ก็ยังดีกับพวกเธอ
นี่เธอ
ท่านฮิรันมาแล้ว
ท่านประธาน
เธอล่ะ คุณฮิรันครับ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งออกไปนะครับ
ตามไป
ฮะ คุณหิรัน คุณหิรันกำลังตามหาผู้หญิงคนไหนนะ คุณหิรันมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้าน เป็นชายในฝันของสาวๆทั้งเมือง หรือว่าเขา จะไปหลงกลผู้หญิงคนไหนเข้า ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ
ต้นน้ำ ถึงพ่อเขาจะจนหน่อย แต่หลายปีมานี้พ่อก็พยายามทำงานหาเงินนะ
อืม ผมเชื่อแม่อยู่แล้ว
ต้นน้ำ วันนี้เป็นวันเกิดลูก แม่จะไปซื้อเค้กที่ร้านให้นะ
แม่ไม่ต้องไปซื้อเค้กให้ผมหรอกนะครับ ต้นน้ำชอบกินหมั่นโถมากกว่า เท่าแก่ครับ
จ๋า
ผมเอาหมั่นโถลูกนึง
มันโถลูกละห้าบาทจ้ะ
อืม
อาถือดีๆนะ
ขอบคุณครับ แม่ครับ ตอนนี้เรามีเค้กวันเกิดแล้ว แม่บอกว่าพ่อไปทำงานที่ไกลๆ คำอธิษฐานวันเกิดปีนี้ของผม คืออยากให้พ่อกลับมาหาพวกเราเร็วๆ
ต้นน้ำ
หืม
ลูกคิดถึงพ่อใช่ไหม
เพราะว่าต้นน้ำไม่มีพ่อ คนเลยชอบรังแกแม่ ทำให้แม่ต้องเหนื่อย
มีต้นน้ำอยู่ด้วย แม่ไม่เหนื่อยเลย รีบเป่าเทียนแล้ว ถ้าเป่าเทียนแล้ว พ่ออาจจะปรากฏตัวก็ได้
อืม
พี่ ผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงนั้น
ตุ๊กแบบน้ำ
นี่
โอ้ยออกมา
ต้นน้ำเก่งมาก
ก็แม่มา
เธอไม่ใช่ผู้หญิงเถื่อน
ขนมันร่วงเยอะมากเลย
ทำไมล่ะ
ไม่เห็นแล้วว่าเธอมีเด็กมาด้วย
โอ้โห
พี่ หรือว่าเขาจะเป็นลูกชายพี่
เป็นไปไม่ได้ ผมมีลูกไม่
ได้ ก็จริง ตระกูลเตชะไพศาลเรามีทายาทรุ่นละคนมาตลอด มีลูกหลานได้ยาก มาถึงรุ่นพี่ ยิ่งมีลูกไม่ได้เลย คุณพ่ออยากได้หลานจนแทบบ้า พี่ เด็กคนนั้นกำลังฉลองวันเกิดเหรอ ใช้หมั่นโถแทนเค้กเนี่ยนะ ถ้าเขาเป็นลูกของพี่ ก็จะเป็นทายาทมหาเศรษฐีตระกูลเตชะไพศาล ผมเดาว่าคุณพ่อคงจะคว้าดาวบนฟ้ามาให้เขาแน่
เรากลับกันเถอะ
พี่ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เราไปตามหาที่อื่นกันดีกว่า
ในเมื่อเธอปรากฏตัวแล้ว ก็ต้องตามหาต่อไป เชื่อว่าคงจะเจอเธอเร็วๆนี้
ผมอธิษฐานขอพบพ่อ แต่พ่อยังไม่ปรากฏตัวเลยอะ ถึงพ่อจะไม่มา
อื้อหือ
แต่แม่ก็ยังอยู่กับต้นนั้นตลอดเวลานะ อืม
ขอกูดบายเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้ว กูดบาย
เตรียมตัวนอนไปแล้ว
วาดรูปตอนท้ายคลิป วาดรูปตอนท้ายคลิปจ้า เป็นคนมากกว่า ใส่สีขาวเข้าไป ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะแบบวาดพยายามที่สุด ที่สุดนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะเราใช้โทรศัพท์นะทุกคน ว่าไม่สวยก็อย่าอย่าแบบว่านู่นนี่นั่น บูลลี่เรานะ โอเคทุกคนที่เราไม่ได้พูดนานเพราะว่าเราดูละครกับน้าเราอยู่ สนุกมาก อีกสักรูปแล้วกันทุกคน อยากให้เราวาดรูปอะไรตามใจคนดูก็คอมเมนต์มาได้เด้อ เราจะมาวาดร้านก๋วยเตี๋ยวของภูมิแสนเกเพื่อนเรากัน จะเป็นแบบวาดเล่นๆนะคะทุกคนเพื่อเราไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวขายนะ ตู้เพียงใช้สีไข่มีเกียว ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวหน้าเซเว่นใครอยาก เอ็นหิวช่วงตอนเย็น แวะมาอุดหนุนกูได้เลย น้ำซุปของตรูมันเข้มข้น น้ำซุปของตรูมันเข้มข้น ได้เรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าคนได้ซุปก็ อันนี้เราพยายามสดๆเลยนะคะทุกคน อืม ใครก็มากเธอชอบ ชอบเธอมากกว่าใคร เธอคนเดียวในหัวใจ ตลอดไป ที่รัก เอ้ยทุกคนเราถนัดว่าแต่ตัวหน้ามันไม่สวยขอว่าแต่ตัวได้ป่ะทุกคน ถ้าได้ก็ขอบคุณนะ ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ จริงก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังก็เธอเอาไว้ ใครก็มากเธอชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร มีเธอคนเดียวในหัวใจรักเธอคนเดียวตลอดไป สุดที่รัก ตึ๊บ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  แล้วก็ต่อไปเอาเป็นสี สี สีดำนี่แหละ โอ้ยทุกคนอยากให้เราวาดชุดแบบไหนทุกคนขอได้ด้วย ให้คนที่รู้ไม่จริงกับแฟนจะสอนบิด อันนี้เราขอทำเป็นแบบนี้บ้างแทนนะแกมันจะได้คะ มีเลยง layer อะไรแบบเนี้ย สวยๆธรรมดาธรรมดา ซ่อนปีกบิน เอาเป็นชุดอะไรดีทุกคนข้างหน้าพิมพ์ตัวละครพิมพ์ชุดพิมพ์ ตัวละคร อะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวละคร นะแล้วเราอาจจะแบบมีการสุ่มนะคะ คอมเมนต์ มีใครอยากเห็นวิธีวาดมือเราไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นแบบนี้ นี่ไงคะทุกคนสวยไหม เดี๋ยวลองอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้เลยอะทุกคน พื้นหลังสวยๆแบบนี้ทุกคน พื้นหลังสวยๆเอาแบบนี้แหละ แบบนี้อันนี้จะเป็นกรอบที่เราสามารถวาดได้นะ
ANDA เตรียมตัวนอนเตรียมตัว
โอเค